ต่อ ก็เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนนะ น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยครับ ไม่ไม่ ไม่โอเคหรือว่ายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ต้องทำความรู้จักก็คือผมก็ต้องแนะนำตัวซะก่อนนะครับ ที่พูดถึงเรื่องพ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ปีหนึ่ง ผมเนี่ย ต่อว่าให้พ่อนะครับ ซึ่งพ่อเนี่ย ไม่พูดหรือไม่กล่าวหรือไม่บอกอะไรผมเลยนะครับว่าพ่อมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเนี่ยนะครับทำไมถึงเดือดร้อนเนี่ยทำไมถึงต้องรบกวนพ่อนะครับในตอนนั้นนะ ก็คือเราไม่ได้รบกวนเยอะนะครับคือคนสุดท้ายจริงๆที่จะรบกวนคือพ่อนะครับ เพราะอะไร เรื่องเราเราเราเนี่ยครับ ก็คือพึ่งตัวเองซะก่อนเลยในเมื่อนะครับเราอยู่ในช่วง ที่มันยากลำบากนะครับไม่ใช่ว่าคนเรานั้นนะครับ จะนะครับ โตแล้วเนี่ยอายุเท่านี้แล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ได้จะไม่นะครับ หยิบยืมหรือว่านะครับขอความช่วยเหลือจากใครนะครับซึ่งใครคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ มันก็เป็นแม่เป็นพ่อของเรานะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายก่ายกองอะไรหรอกนะครับ อย่างมากก็หลักพันอ่ะนะครับ ผมก็เลยงงๆนะครับว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งเรารู้นะครับผมรู้นะว่ามันมันมีอะไรบ้างนะ ที่โมโหขึ้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าพ่อเนี่ย ใช้คำพูดคำหนึ่งนะว่า เวลาที่ผมหา กับน้องเนี่ยคือไอ้ทัดเนี่ย คือน้องผม เวลาที่หาได้ทำไมถึงให้แต่ทางแม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เลยโมโหขึ้นใส่พ่อนะครับว่าทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้นะครับ แล้วทำไมถึงรบกวนพ่อนะครับเพราะว่าพ่อคือพ่อนะ คือพ่อคือพ่อของผมนะครับ แล้วก็ จะเป็นคนสุดท้ายถ้าหากจะรบกวนจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะอยากจะไปหยิบยืมนะครับ เงินที่ไหนนะครับซึ่งมันไม่ใช่จำนวนเงินที่เยอะมันแค่อย่างอย่างมากก็พันสองพันอ่ะนะครับ ห้าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพันอะไรนะครับเพราะอะไร เพราะว่าพ่อลำบากมาเยอะนะครับ เพราะว่าพ่อเจ็บปวดมาเยอะถึงต้อง นะครับคิดถึงพ่อเป็นคนสุดท้ายหากจะต้องรบกวนนะครับผมกับน้องคิดอย่างนี้นะครับคือผมกับน้องเนี่ยจะเป็นคนที่ คิดคล้ายๆกันนะครับ นะครับก็คือ ดีใจนะตอนที่นะครับพ่ออยากจะมีครอบครัวใหม่ผมกับน้องไม่ต้อง พ่อกับพ่อเนี่ยไม่ต้องมาขอผมเลยนะครับในตอนนั้นนะครับ ก็คือดีใจเลยโอเคเลยพ่ออย่างนี้เลยนะอยากให้พ่อไม่ต้องมาทุกข์มาคิดอะไรมากนะครับ ซึ่งนะครับ การที่พ่อไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ดีจริงๆนะครับ ดีแล้วนะครับเหมาะแล้วนะครับที่พ่อนั้นนะลำบากมาเยอะนะครับ เอาง่ายว่าพ่อผมเนี่ยนะครับ เป็นคนดีแหละนะครับเพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมพูดนะครับว่าคนเรานั้นนะครับ มันมีสองด้านเสมอนะครับติดตัวอยู่ตลอดนะครับมีด้านที่ดีและไม่ดีนะครับ ทำชั่วกับทำดีนะครับ ทำดีกับทำไม่ดีนะครับ ผมพูดสับสนไหม นะครับ อยู่ที่ว่ามันจะมีส่วนไหนมากกว่ากันนะครับซึ่งพ่อผมนั้นนะครับมีส่วนที่ดีมากกว่าส่วนที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าส่วนที่มันบกพร่องเนี่ยนะครับผมแค่อยากให้พ่อนั้นนะครับ เปิดใจนะครับแล้วก็ ปล่อยวางซะนะครับ อย่าไปคิดโมโหให้แม่เลยผมเข้าใจพ่อนะว่าแกโมโหแล้วก็โกรธมากนะครับ กับสิ่งที่ต้องสูญเสียไปนะครับ ถ้าผมเป็นแกผมก็โมโหแหละแต่ว่า ผมก็มั่นใจผมกันนะว่าผมนั้นนะครับจะ มูฟนะ อารมณ์ของตัวเองแล้วก็ทำจิตใจนั้นนะครับให้ ผ่อนคลายแล้วก็ ปล่อยวางได้ได้เร็วกว่านะครับ ซึ่งผมก็ปล่อยวางได้จริงๆนะครับ นะครับแล้วก็มันก็กลายเป็นว่า มันก็มาย้อนตลปัดนะครับในช่วงระยะเวลาช่วงหลังมานี้เองนะครับ นะครับ ด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ซึ่งเราเป็นเด็กนะครับที่ผ่านมานั้นนะผมไม่พูดเลยนะ คือตอนนี้คือผมปล่อยตัวปล่อยใจก็มีเหยาะมีแหยะบ้างนะครับ ดูสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ที่ผมเคยพูดนะครับว่ามันมีนะครับอะไรบ้างนะครับผมไม่อยากจะพูดถึงหรอกพูดไปก็เท่านั้น นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะการกระตุ้นกระตุ้นออกมาเนี่ยครับคือมันจะเป็นการกระตุ้นอารมณ์นะครับนิสัยใจคอนะครับ บุคลิกท่าทางนะครับ นะครับ ว่าคนคนนั้นนะครับมีนิสัยใจคอเป็นยังไง กันแน่นะครับ นะครับ ซึ่งผมเนี่ยนะครับ ก็ก็เจอมาแทบแทบจะทุกอย่างเลยนะผม นะครับแต่ว่าผมนั้นเป็นคนที่เข้าใจได้เร็วนะครับ แต่บางอย่างก็คือเข้าใจได้ยากอยู่นะ แต่ก็นะครับอยู่นะครับไม่ได้ยอมตัวเองแล้วก็มีเรื่องที่ดื้ออยู่นะ มีดื้อหรือเรื่องหนึ่งนี่แหละหลายหลายท่านรู้นะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับผมดื้อเพื่อกำลังใจตัวเอง ผมหลอกตัวเองเล่นไปงั้นแหละนะครับ มันดี นะครับ เพราะอะไรครับ การที่ผมนั้นนะครับ คิดได้เท่านี้ในมีความรู้สึกแล้วก็แบบนี้แบบนี้คือมันเป็นกิเลสมันห้ามไม่ได้ครับทุกๆคน แต่ว่าผมไม่ได้เลยเถิดนะ ถึงขั้นที่ รวดเร็วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีไหมก็มีข้อดีนะครับข้อเสียไหมก็เสียเสียเสียตรงที่ว่าเรานั้นเสียใจนะครับ นะครับแล้วก็ นะครับมันเป็นการฝึกตัวเองนะครับ ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับถ้านะสิ่งที่เราหมายปองและสิ่ง คนที่เราหวังเนี่ยมันมันเป็นจริงเนี่ยมันมันยิ่งยิ่งกว่าอะไรนะครับ ในโลกนี้แล้วนะครับ ซึ่งผมคนเนี้ยนะครับ ไม่ใช่คนเนี้ยนะครับไอ้มู่เฉินคนเนี้ย มันจะทำสิ่งดีๆนะครับเพื่อคนที่มันรักนะครับเพื่อคนที่รักมันได้ไหมได้แค่ไหนนะไม่ต้องห่วงครับสุดตัวนะครับ ทุกคนลองรักใครสักคนสิ